ันนี้วันที่22มิถุนายนพุทธศักราช2568เป็นวันที่53ที่ข้าพเจ้านายธนพัฒน์ปริศิ์ทางกูลขอถวายเสียงสวดสาธยายพระสูตรพระปริศและมนต์ต่างๆถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังคบ,บูชาและอาจารยบูชาแด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่นมีสติรอกได้มีสมาธิจดจอในอัครพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเทิน 1. บทกาบรพระรัตนตัยอารหังสัมมาสัมพุทธพระควาพูทธังพระควันตังอภิวาเทมิสวาข้าตพระกวตาธรรมโมธรรมังนามัสสามิ สุปฏิปันโนขะคัมภโตสาวะกัสังโฆสังฆังนมามิสองบทบูชาพระไตรพิฎกนัตอระหังสัมมาสัมพุทโธสุจิรังปารินิพุทโธผู้ในหิธารามโนธานิปารามิหิจะทิสติยาวะชีวังอหังพุทธังธทำมังสังฆังสระรังคัโตปูเชมิรัตนตยังธทำมังจารามิโสติโสตินาสาม บทสวดชุมนุมเทวดา สมันต้าจักวารีสุอัตตาคาชันตุเทวตาสัทธรมมังมุนิราชัสสุนันตุสัพพโมคทังสักเคกามีจารุเปคิริสิคาราตเตตันตริเควิมาเนีเปรัเทจักคาเมตาลวนาคาหเนเคหวัตุมหิเคเตปุมาจายันตุเทวชาลัตตาวิสเมยขขาคันทพนาคาจิตทันตาสันติเกยังมุนิวราวาฉนังชาตโมเมสุนันโต ธรรมะสวนรคาโรอายัมพัทหันตาธรรมะสวนรคาโรอายัมพัทหันตาธรรมะสวนรคาโรอายัมพัทหันตาสี่บทสวดปุพพะภาคะนมการนโมตัสสะภะคะวะโตระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนโมตัสสะภะคะวะโตระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนโมตัสสะภะคะวะโตระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ห้าบทสวดไจสระคมนาปาถะพุทธังสรณังคัจฉามิธรรมังสรณังคัจฉามิสร้างคังสรณังคัจฉามิทุติยมปีพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยมปีธรรมังสรณังคัจฉามิทุติยมปีสร้างคังสรณังคัจฉามิตาติยมปีพุทธังสรณังคัจฉามิตาติยมปีธรรมังสรณังคัจฉามิตาติยมปีสร้างคังสรณังคัจฉามิ หกบทสวดสัจจกริยาคาถานาถิเมสรนังอัญญังพุทโธเมสรนังวะรังเอเตนะสัจจวัฒเชนะโสติเมโหตุสัพพทานาถิเมสรนังอัญญังธรรมโมเมสรนังวะรังเอเตนะสัจจวัฒเชนะโสติเมโหตุสัพพทานาถิเมสรนังอัญญังสังโฆเมสรนังวะรังเอเตนะสัจจวัฒเชนะโสติเมโหตุสัพพทาเจ็ด บทสวดติระตนะพนามคาถาพุทธังนะเมพุทธังนะเมรตนะพูตัสสะสิรติตังธรรมังนะเมรตนะพูตะวิสุติสารังสังขังนะเมรตนะพูตะสุสิรติติเอตังนะเมติรตนังนะรัตนาตยวะหังสัมมาสัมโมสาริตาวัตถุวิเศษสัพพุตังอัญโยยานยุตตาคู่นโยข้าวะสัพพวัตตังอสุมิตายมหิปิตาเทวะ ตเทวะยะาติทันเทเอกังวินาตทิเตเรสัมมาสัมภเวนารโอเกกธาติจจิเรนจัปะตุภูตังคัมภีรยานวิสยังอติทุทัสสะทั้งวิญยูหีปันธาตชาเนหีวิชัญาลูปังโรคามหีเกหีจิกาทั้นจุปารภานียังเกสันจิสุทูวิหิตังคุณกายตายะนาเมหีเยวะชนะตายะสุวัตสุ สุวิทสุตัมปิสมุปัสสตังม,มานาสีสุธาปัสสาธาธา,านังปุญญาธิกานำมาสมุตตมะปุณณภูมังทุกขปะปมุจนะมุขาสารนังฆาตานังปูชาระเฮสุปารัมังอภิปูชะเนยยังนิพพานาสฉิกริยายุ่ปานิสัยยัตหังสัมมากิเรสัมมาระโสธนาสิทธิยาจาสะสาธุหิอัตากุสาเรหุปะเสวะนียังปานิหิจารปีสารนังฆาตมานิยเมวะ Taama hitang tira tanangsaran angka tamka ha. ตเตนสีวังขนานิสุนะมาสมานาปูเชมัจฉะพิสสาทังสุปัสสนาจิตตาตถะนุปาริจริยสทาราตาจปุญเญนะสทาสุกะเตนะสุขีภเวโมเตเชนะตัสสาจสถาพิสุวัทิโหตุยุเตธัมมะวินัยํหิปะมานะปูโตรกุตตระพิสัมโยนิยโตสโพจังตัสสะปนิสยัตยายะอายัมปิโหตุวัตถุใจปะริจิโตสุปัสสาทการอ 8นมกกระสิทธิคาถาโยจักขุมาโมหมะลาปะกัฏโทสะมมังวะปุทโสุกโตโววิโมตโตมารัสสะปัสสะวินิโมจายันโตปาเปสีเขมังชนะตังวินเนยังพุทธังวรันตังสิรัสสะนามามีโรกัสานาทันจาวินายกันจะตันเตชะซาเตชะยสิทธิห้ตุสัพทันตรายจะวินาสเมโตธรรมโมทโชโยวยยตัสสะทัสสุ သမောတသောယဝိယတသသသတ္ထသစေစိရောကသာဝိสุတိမထံယានိကိုဓမ္မထရသာသာလီသတဝကောသံတိကရောสุจิญโน ธรรมังวรันตังสิร asan มามิโมหะปะทาลังอุปัสสนาหังตันเตชะสัตเตชยสิทธิโหตุสัพพันตรายาจวินาสเมนโตสัทธมรมเสนาสุขตานุโคโยโรกัสสปปุปปะกิเรสัชิตาสันโตสยังสันตินิโยชะโกจะสวากขาตตธรรมังวิธังกโรติสังคังวรันตังสิร asan มามิ พุทานุพุทธังสมาสิราชิทิงตันเตชะซาเตชยาสิทธิโหตสัพันตรายาจวินาเสมโตก้าบทสวดนโมการอัตกะคาถา นโมรหโตสัมมาสัมพุทธัสสะมหิสิโนนโมอุตตมะธรรมสะศวะคัตเสวะเตนิทะนโมมหาสังฆาสาปิวิสุทธสิราชิติโนนโมโอมาตายารัตัสสาลัตนาตยาสัสารุกังนโมโอมาคติตัสสาตัสสาวตุตยาสปินโมการะปะพาเวนวิกาันตุปทาวา Nā mōkārāṇu bhāve nā suvāsthi hōtō sāpathā Nā mōkā na sāteṣa nā teṣe